ในตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแนวคิดที่เรียกว่า Vibe Coding กันนะครับ ซึ่งก็คือการใช้ภาษาธรรมชาติที่เราคุยกันนี่แหละครับ ไปสั่งให้ AI ช่วยสร้างต้นแบบของแอปพลิเคชันขึ้นมา โดยเราจะดูกรณีศึกษาจากแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Lovable AI ครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูนิยามของมันกันก่อนนะครับ Vibe Coding เนี่ยก็คือวิธีการพัฒนาแอปพลิเคชันรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ต้องไปนั่งเขียนโค้ดเอง แต่เราจะใช้ภาษาพูดธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละครับ ไปสั่งให้ AI เป็นคนเขียนโค้ดให้แทน ทีนี้พอเรามาดูในตารางเปรียบเทียบตรงนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลย ทางฝั่งซ้าย Vibe Coding จะเป็นการใช้ภาษาธรรมชาติ คือเราแค่อธิบายว่าอยากได้ผลลัพธ์หน้าตาแบบไหน แต่ถ้าเป็นฝั่งขวา ซึ่งก็คือการพัฒนาแบบดั้งเดิม เราต้องเขียนโค้ดที่ระบุคำสั่งแบบเฉพาะเจาะจงเลยครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนการทำงานของมันเป็นยังไง จากไอเดียไปจนถึงการสร้างโมเดลที่ใช้งานได้จริง ขั้นตอนการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน ข้อแรกเลยคือการเตรียมเอกสารที่เรียกว่า Product Requirement Document หรือ PRD ซึ่งต้องลงรายละเอียดให้เยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่การสั่งงานสั้นๆนะครับ ข้อ 2 คือการหาภาพอ้างอิง เช่น ภาพหน้าจอของแอปอื่นมาให้ AI ดูเป็นแนวทางเรื่องดีไซน์ และสุดท้ายข้อ 3 ก็คือการเชื่อมต่อกับส่วน Backend อย่างพวก Supabase เพื่อจัดการเรื่องข้อมูลกับ API ครับ ในตารางนี้เราจะเห็นตัวอย่างโครงสร้างของ PRD ที่ว่านะครับว่ามันต้องละเอียดขนาดไหน จะเห็นว่ามีครบเลยตั้งแต่วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์ลำดับการใช้งานของผู้ใช้หรือ user flow คุณสมบัติหลักๆ ที่ต้องมีไปจนถึงแนวทางการออกแบบ ซึ่งบ่อยครั้งเขาก็จะไปหาตัวอย่างดีๆ จากแพลตฟอร์มอย่าง Reddit มาเป็นต้นแบบด้วย โอเคครับ ทีนี้เราลองมาดูเคสตัวอย่างการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ เป็นการเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปในแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Nexus ซึ่งเป็น AI Meeting Copilot เป้าหมายของฟีเจอร์นี้ก็คือเขาต้องการสร้างแดชบอร์ดบริการลูกค้าขึ้นมาใหม่ครับ หน้าที่ของมันก็คือรับไฟล์เสียงการคุยกับลูกค้าเข้ามา แล้วก็วิเคราะห์ความรู้สึกหรือ sentiment จากนั้นก็แสดงผลออกมาให้เห็นเป็นภาพ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ เป็นต้นแบบที่ทำงานได้จริง ๆ สามารถประมวลผลไฟล์เสียง แล้วก็แสดงผลการวิเคราะห์ความรู้สึกออกมาเป็นคะแนนได้เลย อย่างที่เราเห็นในกราฟแท่งนี่แหละครับ ที่น่าสนใจคือฟีเจอร์ทั้งหมดที่ว่ามานี้ใช้เวลาสร้างแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง โดยใช้ขั้นตอนที่เราเพิ่งคุยกันไป ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องทางเทคนิคแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ามันมีคุณค่าในเชิงกลยุทธ์ทางธุรกิจยังไงบ้าง ประโยชน์หลักๆ ในเชิงกลยุทธ์เลยนะครับ ข้อแรกคือ มันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมการสื่อสารครับทำให้ทีมฝั่งธุรกิจไม่ว่าจะเป็น PM หรือผู้ก่อตั้ง สามารถสร้างโมเดลที่จับต้องได้ขึ้นมาโชว์ให้ฝ่ายนักพัฒนาดูได้เลย มันช่วยลดปัญหาการเข้าใจไม่ตรงกันได้เยอะมาก ข้อต่อมาคือ AI ยังสามารถสร้างเอกสาร PRD แบบเป็นทางการจากตัวต้นแบบที่ทำเสร็จแล้วได้ด้วย เพื่อเอาไปส่งต่อให้ทีมพัฒนาทำงานต่อได้เลย แล้วก็แน่นอนครับ มันช่วยประหยัดทั้งเวลาและงบประมาณ เหมาะมากๆสำหรับการสร้างเครื่องมือใช้กันเองภายในองค์กร หรือสร้างต้นแบบเพื่อไปนำเสนอไอเดียก่อนที่จะลงทุนพัฒนาแบบเต็มรูปแบบ แต่แน่นอนครับว่ามันก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มีประเด็นหนึ่งที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำไว้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือ ห้ามนำไปใช้งานจริงในระดับ Production เด็ดขาด แล้วทำไมถึงห้ามล่ะ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ ข้อแรกเลยโค้ดที่ AI สร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีช่องโหว่หรือ backdoor ซ่อนอยู่ก็ได้ ซึ่งมันเสี่ยงต่อการถูกโจมตีมากๆ 2 คือมีความเสี่ยงสูงที่ข้อมูลสำคัญสำคัญอย่าง API key จะรั่วไหลออกไป 3 คือการเชื่อมต่อฐานข้อมูลต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้ตั้งค่าความปลอดภัยตามมาตรฐานของ Production และสุดท้ายคือ ถึงแม้จะใช้ AI ช่วย แต่คนใช้ก็ยังต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเรื่อง API และฐานข้อมูลอยู่ดีนะครับ เพื่อจะได้เข้าไปแก้ไขปัญหาหรือจัดการระบบได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เราอาจจะเปรียบเทียบกระบวนการนี้ได้กับการสร้างบ้านตัวอย่าง ผลลัพธ์ที่เราได้มาเนี่ยมันคือบ้านตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ไม่ใช่บ้านที่สร้างเสร็จจริง ๆ คือเราสามารถใช้มันเพื่อโชว์ให้ผู้รับเหมาหรือทีมพัฒนาดูได้ว่า เราอยากได้บ้านหน้าตาแบบไหน แต่เราเข้าไปอยู่จริงไม่ได้ โครงสร้างของมันมีไว้เพื่อสาธิตแนวคิดเฉยๆครับ ก็เหมือนกันกับต้นแบบที่ได้จากกระบวนการนี้แหละครับ มันมีไว้เพื่อพิสูจน์ไอเดียของเรา ก่อนที่จะเริ่มลงมือพัฒนาซอฟต์แวร์ฉบับสมบูรณ์ต่อไป